โดยธรรมชาติปัญหามันคือว่าสังคมมันจะให้ความสำคัญกับตอนเผชิญเหตุ แล้วตอนฟื้นฟูไม่ค่อยลงทุนลงแรงกันคิดว่าตัวใครตัวมันจัดการกันเองได้ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าบางบ้านที่สาหัสมาก ทีมอื่นๆที่มาเป็นองค์กรเป็นองค์กรอ่ะอย่างเดี๋ยวจะคงมีบริษัท ที่มาแบบทำซีอาร์เป็นบริษัทก็จะมาได้แต่ให้เขามาเตรียมอุปกรณ์มาลงพื้นที่ว่าจะทำที่ไหน ไม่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 ได้มันต้องการศูนย์ประสานงานอาสาสมัครผมผมเรียนเลยว่าเวลาเกิดเกิดเหตุนะ ต้องมีศูนย์ประสานงานอาสาสมัครใครก็ได้ไม่ต้องกระจกเงานะใครก็ได้ต้องตั้งศูนย์ประสานงานมันคนมันจะได้เชื่อมได้ช่วงเผชิญเหตุที่ออกมาช่วยกันอ่ะ
อืม
มาแจกของแจกอะไรจริงๆ balance แรงงานดีๆนะ ผมเชื่อว่าคนมันเยอะ ถ้าลงมาแบ่งว่าเวลาเรามาช่วยกันอ่ะให้มีสัดส่วนของการใช้แรงงานด้วยจำนวนหนึ่ง
อืม
เช่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มาทำงานวันเดียวก็พอนะจริงๆคนหนึ่งวันเดียวพอ คนจำนวนมากมาช่วยๆกันอ่ะ
ครับ
มันจะผ่อนหนักผ่อนเบาได้
ครับ
ยังไม่จบ งานภัยพิบัติยังไม่จบนะครับน้ำลดเนี่ยต้องเข้าใจว่าต้องสู่งานฟื้นฟูนะงานฟื้นฟูเป็นงานหนักที่สุดในบรรดาช่วงเวลาของของสถานการณ์ภัยพิบัตินะครับแล้วต้องการกำลังคน ผมผมหวังว่าเราจะมีอาสาสมัครในพื้นที่ จำนวนหนึ่งมาสมทบกับอาสาสมัครนอกพื้นที่ที่มาช่วยกันทำงาน นะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยกันครับ การทำความดีนะมันกฎหมายใดไม่ได้ห้ามไว้เราทำได้ มาดูกันมาดูกัน
อ่า
โฆษณาก่อนเจอปลาดุกในบ้านห้องนอน
ในห้องนอนเลยนะ
เดี๋ยวปล่อยไปปล่อย
ครับครับ
โอ้ครับ